สวัสดีค่ะ IKKIMPIM นะคะ วันนี้พิมก็จะมาแนะนำเครื่องดื่มจาก VISTRA ทั้ง สาม ตัวที่พิมได้ดื่มมาเป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ ทั้ง สาม ตัวนี้ได้แก่ collagen กลูต้า แล้วก็น้ำลูกพรุนนะคะ สาม ตัวนี้ได้มาจากอของขวัญวันปีใหม่ที่ทาง VISTRA ส่งมาให้พิมก็เลยดื่มซะเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างชอบก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ แล้วก็จะ รีวิวให้ฟังด้วยนะคะ ว่าแต่ละตัวนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ตามชมได้ในคลิปเลยค่ะ VISTRA Drink Prune Plus วิตามินซี น้ำลูกพรุนสกัดเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมเปรี้ยวอมหวานดื่มง่ายและมีกลิ่นหอม ผลิตจากไร่พรุนปลอดสารพิษในแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา อุดมไปด้วยไฟเบอร์สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัม ตัวนี้ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้และปรับสมดุลการขับถ่ายให้ปกติ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาท้องผูก หรือต้องการดีท็อกซ์ลำไส้เพื่อปรับสมดุลในร่างกาย และนอกจากจะได้ประโยชน์ในเรื่องของขับถ่ายที่ดีแล้ว ลูกพรุนยังอุดมไปด้วยสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A D E โพแทสเซียม และเหล็ก รวมไปถึงยังมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่สามารถดูแลร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังเสริมวิตามินซีเพื่อการสร้าง collagen ตามธรรมชาติอีกด้วยค่ะ VISTRA Drink Marine Collagen Tripeptide จากประเทศฝรั่งเศส รสชาติหวานหอมกลิ่นสตรอเบอรี่ มี collagen ไตรเปปไทด์สูงถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม สามารถดูดซึมได้เร็วถึง สาม เท่า ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้เร็ว เพื่อผิวพรรณที่อ่อนเยาว์ ตัวนี้เป็น collagen ที่ใกล้เคียงกับโครงสร้างมนุษย์ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากปลาทะเล ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะอาดปลอดภัยและได้มาตรฐาน VISTRA Drink Marine Collagen Tripeptide มี คิว เท็น ที่ช่วยในการต่อต้านริ้วรอย โดยเฉพาะที่มาจากรังสี ยู วี เอ และคืนความยืดหยุ่นให้กับผิว เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานในห้องแอร์นานๆ เพราะผิวอาจจะขาดความชุ่มชื้น การดื่ม collagen ที่มีสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึก ก็สามารถช่วยคงความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ค่ะ VISTRA Drink Gluta Complex นวัตกรรมใหม่ที่รวบรวมสารอาหารเพื่อผิวขาวหลายชนิด เช่น กลูตาไทโอน กลูตามีน ซีเทอีน และไกลซีนเข้าด้วยกัน เพื่อเสริมประโยชน์ซึ่งกันและกัน พร้อมยับยั้งการสร้างเม็ดสีดำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสริมด้วยสารสกัดจากเปลือกสนที่มีคุณสมบัติในการเป็น antioxidant ทำให้รอยดำจากสิวหรือกระฝ้าจุดด่างดำจากแสงแดดลดเลือนลงได้อย่างชัดเจนเหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานหน้าคอมเป็นเวลานานๆ ผิวอาจจะอ่อนล้าและหมองคล้ำได้ ควรเลือกเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกลูต้า เพื่อช่วยให้ผิวกระจ่างใสและสุขภาพดีค่ะ